ขียนเลย ตัว B พิมพ์เล็ก เขียนออกไหม เขียนได้ไหม โอ้ แพรวเก่งจังเลย อ่ะ ให้ขนมหนึ่งชิ้นค่ะ C พิมพ์ใหญ่ เขียนออกหรือเปล่า โอ้ มันตัวน้อยเดี๋ยว อ่ะ โอเคครับ ครับ
แพไหม
แพไหม เอ๊ะ เขียนข้างๆ นี้ลูก อ่ะ เร็ว C พิมพ์เล็ก C พิมพ์เล็กใหญ่กว่า C พิมพ์ใหญ่อีกใช่ไหม อ่ะ โอเค อ่ะ แพรไหม very good หาชื่ออะไร
ไบเบิล
ไบเบิล เขียนได้ไหม โอ้ เก่งมากเลย ไบเบิลเขียนถูก อ่ะครับ เออ ฮัก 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 เดี๋ยวครูจะลบแล้วนะ หนึ่ง สอง สาม อ่ะ เขียนเลย ตัว D พิมพ์เล็ก โอ้ย แต่มันตัวน้อย อ่ะ โอเค ถูกอยู่ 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 D พิมพ์เล็กนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ สวัสดียัง สวัสดีครับ อ่านชื่อได้ ไข่มุก ชื่ออะไร เอ้ย บุ๊กนิม เขียนเลยครับ เขียนตรงนี้เลยครับ บุ๊กนิม เขียนออกไหม ตัว E E พิมพ์เล็ก E พิมพ์ใหญ่ E พิมพ์ใหญ่เนาะ โอ้ เก่งมากเลย มุกนินครับ ไอ้ขนมไปทานครับ พิมพ์เล็ก ถูกต้อง ถูกต้อง ขนมปัง เอาขนมไปกิน
นะคะ
เออ